สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงเรือกัน เรือทั้งหมดมันมี3ลำ 3ลำทั้งหมด มีเรือเล็กเรือใหญ่ เรือนั่งประมาณสัก40กว่าคน30กว่าคน เรืออันนี้น่าจะ30กว่าคน30กว่าคน30หรือ40คนเนี่ย ใหญ่มากเนี่ยหัวเรือ นัวยาวมาก อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันเล็กเล็กสักหน่อย เล็กสักหน่อย ว่าทุกปีเขาจะเอาไปแข่งขันกัน เนี่ยดูงดลาย สวยมากครับ ดูกัน มันมีชื่ออยู่ มีชื่อ เทพธิดารามเทพธิดาแสนเจย บารมี เยเทพ บารมีเยเทพ เนี่ยเขาใส่ชื่อเรือวัดของเขา มาดูกัน เรือวัดนี้มันมี3ลำ ทั้งหมดมีทั้งหมด3ลำมันมีลำเล็กกับลำใหญ่ เนี่ยดูงดลายสวยมากเลย อันนี้ก็ทำแบบไหน อันนี้ก็ทำแบบนี้ อันนี้ก็เรียกตุกแจวว่า ประเทศไทยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้จัก ผมไม่รู้จักเหมือนกัน อันนี้ก็ทำแบบนี้ เนี่ยทำแบบนี้ เห็นไหม ทำแบบนั้น เสร็จแล้วเขาจะเอามันมีอันนี้อยู่ นี่ ไปดูกันไปถึงนู่นเลย ลวดลายสวย ทั้งหมดอ่ะ อันนี้ที่เราเอาไปถ่ายเรือ ถ่ายเรือกัน เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะฝึกซ้อม ไปแข่งขันอีก กรงกำปงชนัง กรงกำปงชนังกุ้งกำปงชน ยาวมากทั้งหมดไม่รู้ว่ากี่เมตร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้กี่เมตร ยาวมาก โคตรยาวเลย ดูดิ ยาวมากๆเรือสามลำอยู่ในวัดนี้ มาดูเรืออันเล็กกันมา เนี่ยเรือลำนี้ ลำเล็ก เล็กกว่าเพื่อน ชื่ออะไรมาดูกัน อันนี้เขาเรียกว่า บารมี เทพนิมิต เนี่ยบารมีเทพนิมิต อันใหญ่ เทพธิดาราม สันเจย บารมี ยายเทพ เนี่ย เป็นยังไงบ้างเห็นแล้ว เรือในประเทศกัมพูชา โคตรยาว ยาวมากเลย ว่าไงเป็นยังไงบ้าง อันนี้อยู่ในนี้อีกสองลำพี่น้อง อยู่ในนี้อีกสองลำ โอ้อยู่วัดนี้มันมี เรือเยอะมากเรือแข่งขันกันเยอะมาก อันนี้สองลำอันนี้ลำสองลำอันนี้สามทั้งหมดสี่ลำทั้งหมด